สวัสดีครับวันนี้มาร่วมงาน BIFW เป็นยังไงบ้าง
โอ้ยก็ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่านี่เป็นแบรนด์แรกเนาะที่พวกเรามาก็มากับแบรนด์มาดูแบรนด์อาซาบ้าค่ะ ใช่
ซึ่งเป็นแบรนด์แรกที่เรามาคู่ด้วย
ใช่เป็นแบรนด์
เป็นแบรนด์ใช่ จริงๆเป็นงานแบบ BIFW ใช่ปะ BIFW แรกของหมิวเลย
อืม อืม
ใช่
อันนี้ก็เป็นการออกงานแบบว่าดูแฟชั่นโชว์คู่กันครั้งแรกเลยค่ะตอนนี้ก็มาในลุคของแบรนด์อาซาบ้า
ใช่ค่ะ
ก็เลยวันนี้จะไม่เหงาเลย
ไม่เหงา
ไม่เหงา happy มากงานคู่แบบออกอย่างนี้ชอบ
ปกติเราแต่งตัวสไตล์แบบไหนคะแฟชั่น
แต่งตัวแบบไหน เอาจริงหนูไม่ปกติเป็นคนไม่ใส่สูทแบบนี้เลย นี่คือแบบเปลี่ยนลุคมากๆอาซาบ้าจับหนูเปลี่ยนลุคมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยอยากลองอะไรใหม่ๆอาซาบ้าก็ได้ทำให้หนูได้ลองลุคใหม่ๆอยู่เหมือนกัน
ของหมิวก็ไม่พูดถึง ลายนี้ไม่เคยเกิดขึ้น ไม่เคยลองใส่ชุดนี้เลยแต่ลองใส่แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราก็แบบรอดอยู่นะเข้าอยู่ส่วนพี่ลีน่าใส่สูทนี้คือแบบใช่เลย
เข้าอยู่ใช่เข้าอยู่ ใช่เลย
ชักยาก
เอาวันนี้มาดูคู่แล้วเนี่ยเรามีโอกาสไหมว่าเอ๊ะเราจะได้เห็นเดินคู่บ้างเนี่ย
โอ
โอ้ถ้ามี
้
เอาบอกพี่หมูเลยบอกพี่หมูเลย
โอกาส ก็
ปีหน้าค่ะพี่หมู
ถ้ามีโอกาสค่ะ ก็ฝากลีน่าหมิวไว้ด้วยค่ะ
อ่ะถามถึงแฟชั่นของแต่ละคนหน่อยในชีวิตประจำวันปกติแล้วเราแต่งตัวเป็นแบบไหนยังไงบ้าง
อืมแต่จริงพวกเราแต่งตัวค่อนข้างคล้ายกันนะจะมีความ timeless ค่ะ timeless สีน้อยๆ sophisticated
มีความแบบ effortless มีความสีแบบ
อืม
earth tone ครีมดำขาว หรือว่ามีความแบบกางเกงยีนกับ top ที่มันดูคลาสสิกหน่อย มันจะมีความแบบ jumper หรือว่า tank top หรืออะไรที่มันไม่ได้แบบ pattern สีสัน หรือว่า seasonal อะไรมากมาย จะเป็นแนวแบบ yeah timeless effortless
เองานฝาก
มี item อะไรที่เราขาดไม่ได้ไหมคะ item แฟชั่นที่เราขาดไม่ได้เลย
อุ้ยมีค่ะ แต่ของพวกเราไม่เหมือนกันของพี่ลีน่าเป็น
เออโห
ต่างหู
ต่างหูไหมใช่
กำไล
ต่างหูค่ะต่างหูของหนูน่าจะเป็นต่างหู
เออต่าง ของหมิวน่าจะเป็นพวกแบบ
bracelet
เออ bracelet ค่ะ
ไงซีรีส์ใกล้จะ on air แล้ว
อ่ะเดี๋ยวฝาก
ตื่นเต้นไหม ฝากงานฝากงาน
BIFW หน่อยเหลือวันนี้มีอีกหลายโชว์แล้วก็มีวันพรุ่งนี้แหละ
พรุ่งนี้
เชิญชวน
ค่ะ ค่ะก็สำหรับ BIFW ในปี 2025 นะคะก็วันนี้ก็ยังมีแบรนด์อยู่มี Asaba นะคะแล้วก็มีแบบ Painkiller ด้วยสำหรับพรุ่งนี้ก็ยังมีแบรนด์ที่แบบอยากให้ทุกคนได้เห็นอะไรใหม่ๆในปีนี้ด้วยค่ะก็ฝาก BIFW ในปีนี้ด้วยค่ะ
พูดถึงซีรีส์หน่อยใกล้แล้ว
ด้วยแหละ
ชื่อเรื่องว่าอะไรอ่ะบอกได้เลย
อุ้ยหนึ่งสองสาม
อุ้ยซีรีส์ รักสุดท้าย My Safe Zone ค่ะ
รักสุดท้าย My Safe Zone ค่ะ
ก็จะ on air วันที่ 24 ตุลานี้เป็นตอนแรกนะคะ 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง 3 แล้วก็แอปพลิเคชัน3 plus ค่ะ
ใช่ค่ะ
เห็นมี first EP ด้วยบัตรขายหมดเกลี้ยงเลยเป็นไงบ้างคะ
โอ้ดีใจดีใจ
Happy happy
happy เพราะว่าเหมือนพวกเราก็ตามจริงถามว่าคาดหวังไหมก็นิดนึงเนาะแบบว่าอยากให้ทุกคนได้มาดู first EP กับพวกเราเป็นประสบการณ์แรกของพวกเราของคู่เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออน่าจะเป็นความทรงจำที่ดีในวันการดูครั้งแรก EP แรกค่ะ
จะได้เห็นโชว์อะไรในวันนั้นบ้างอะคะ
อุ๊ยอันนี้ก็ต้องอุบไว้ก่อน จริง ๆ ก็อาจจะมีหรืออาจจะไม่มีก็เดี๋ยวต้องรอติดตามชมว่า first meet first premiere ของเราจะเป็นยังไง
ใช่
พูดถึงซีรีส์หน่อยว่ามันเป็นเรื่องราวเป็นยังไงเออ
เรื่องราวเป็นยังไงตามจริงเรื่องราวมันค่อนข้างที่จะแบบว่า relatable หมายถึงว่าหลาย ๆ คนน่าจะแบบเคยเกิดเหตุการณ์นี้ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเพื่อนแอบรักเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเหมือนแบบไม่กล้าพูดไป ไม่กล้าบอกความในใจออกไปอะไรประมาณนี้
แสดงว่าออกแนวดราม่านิดนึง
มีค่ะมีหมดเลย
ตามจริงก็มีทุกรสเนาะมีทุกรส่ชาติเลยค่ะ
ใช
ทั้งแบบdramatic มีความ romantic comedy ครบหมดค่ะ
ใช่
ใช่
พูดถึงการทำงานของแต่ละคนหน่อยว่า เราต้องมาร่วมงานกันเนี่ย มันต้องมีการปรับตัวอะไรกันยากไหม
ตามจริงพวกเรารู้จักกันมา7ปีแล้วค่ะ จะเข้าปีที่8แล้ว ใช่กันแต่ว่าเราจะรู้จักในนามเป็นเหมือนแบบรุ่นพี่รุ่นน้องกันมากกว่าแต่พอมาทำงานมันก็ต้องปรับตัวในการเป็น partner ใน
การแสดง
การแสดงกันแต่ว่าถามว่าปรับเยอะไหมก็ไม่เยอะเพราะแบบมันก็
เหมือนว่าเราแบบเข้าใจกันง่ายอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้มีช่องว่างในการที่เราต้องปรับตัวกันเยอะสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เลยถือว่าเป็นการทำงานที่ไม่ยากมากนะสำหรับหนู
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ยากไหม
ไม่ไม่
เออโอเคไม่ยากไม่ยาก
easy
เคย
เคมีพวกเรามันขนาดไหนคะเคมีพวกเรามันขนาดไหน
หรออันนี้เคมีพวกเราขนาดไหนอันนี้เราตอบได้
อุ๊ย อันนี้เราแบบว่าเราไม่รู้อ่ะเราต้องให้คนนอกตอบว่าแบบเออเขาได้รับความรู้สึกอะไรจากการดูพวกเราในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
เออเราไม่รู้ ใช่
เคยคิดไหมว่าแบบว่า เอ๊ะวันหนึ่งที่คนหนึ่งก็ควงคทาอยู่อีกคนหนึ่งก็ยืนซ้อมลีดกันอยู่ วันหนึ่งเฮ้ยมันจะได้มาเล่นอะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คิด
แบบมันเป็นพรหม
ไม่คิดค่ะ
เลย
ลิขิตอะไรอย่างงี้หรือ
หนูไม่
จริงๆแบบปีที่แล้วอะก่อนสิ้นปีมั้งช่วงเดือน9เรายังไปร่วมงานอีเวนต์อันหนึ่งด้วยกันยังแบบนั่งคุยกันอยู่เลย
เปล่า
ใช
ว่าเฮ้ยการแสดงแต่ละคนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแบบโปรเจกต์มีอะไรอยู่ไม่คิดเลยว่าเราจะได้มายืนด้วยกันตรงนี้
่ ใช่ใช่เป็นอะไรที่แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลย
Bless
แล้วหนูเองก็ไม่ได้คาดคิดเลยว่าคู่เราในการเล่นซีรีส์แนว sapphic อ่ะจะเป็นน้องที่แบบเรารู้จักมาหลายปีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ค่อนข้างแบบว่า destiny เหมือนกัน
เห็นมีชื่อด้อมกันแล้ว ชื่อด้อมคู่
ใช
ชื่ออะไรคะ
่ค่ะ
ใช่
ชื่อว่า
ชื่อ Gumber Bear ค่ะ
Gumber Bear ค่ะ ก็เป็นเรื่องเป็นชื่อย่อของพวกเราสองคนอย่างหนูก็จะแทนตัวเองเป็นผีเสื้อของน้องก็จะเป็นแบบว่าตุ๊กตาหมีอะไรอย่างเงี้ยก็
Gumber เป็นภาษาเป็นผีเสื้อภาษาเหนือ
เป็นภาษาเหนือ ใช
แส่ ดงว่ามัน
เบอร์แบร์
มันต้องเกี่ยวกับ character ของแต่ละคนด้วยไหม
ใช่ใช่ค่ะเหมือนพวกเราก็จะเหมือนมีสัตว์ประจำตัวเนาะอย่างหนูก็เป็นผีเสื้อน้องก็เป็นหมีอะไรอย่างเงี้ยกัมเบอร์ก็เป็นผีเสื้อภาษาเหนือแล้วหนูเป็นคนเหนือก็เลยแบบว่าหาจุดเชื่อมโยงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายมาเป็นกัมเบอร์แบร์
ทำไมเราชอบผีเสื้อล่ะ
รู้สึกว่านิสัยตัวเองเหมือนผีเสื้อมีความผีเสื้อแบบว่าชอบ freedom อะไรอย่างเงี้ยชอบความสวยงามแล้วก็
ชอบโบยบินไปทุกที
เออ yes บอบบาง
่
เหมือนแปลยังไง
หนูเหรอคะ
ชอบแม่เอ้ยอบอุ่น
เป็นจริงๆเป็นคนอบอุ่นมากค่ะ ก็เลยกลายเป็นหมีนั่นเอง แล้วหลายๆคนบอกก็แบบ ก็นุ่มนิ่ม นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มก็เลยกลายเป็นหมีขึ้นมา
พูดถึงเพลงประกอบนิดนึง
ความ
เพลงประกอบซีรีส์
ปล่อยกันมาแล้วเพลงประกอบ feedback ก็ค่อนข้างดีค่ะเป็นไงบ้างคะ
ใช่ใช่ก็โหเอาจริงหนูไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะได้มาร้องเพลงประกอบซีรีส์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
แต่เพราะมากนะเพลงพี่ลีน่า
พอทั้งคู่เลยดีทั้งคู่เพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันร้องมาจากความรู้สึกของตัวละครจริงๆอะไรเงี้ยถ่ายทอดออกมาจากเรื่องราวในซีรีส์เนาะแล้วก็แทนเป็นเหมือนเพลงแทนใจของตัวละครที่เราเล่น
ใช่
ชื่ออะไรนะชื่อเพลงอะไรนะ
ของพี่ลีน่าเป็นเพลงชื่อว่าพื้นที่ปลอดภัยของหมิวชื่อว่ารักแล้วไม่รู้ดีกว่ารู้แล้วไม่รักค่ะ
ความหมายของเพลงที่เราร้องเป็นไง
ความหมายมันจะเป็นเหมือนพูดแทนใจของตัวละครเจนและอลินนะคะของเราก็จะเป็นแนวเหมือนแบบไม่กล้าข้ามเส้น friend zone กลัวจะเสียเธอไปประมาณนี้ ของพี่ลีน่าก็จะเป็นแนวเหมือนแบบเราเป็น comfort zone เจนมี comfort zone ให้กับอลินเราเป็นเหมือนแบบบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
Yes
เห็นเมื่อวานมีไปแจมแจมด้วยเพียงเธอ EP สุดท้าย
ใช่
อ๋อใช่
ค่ะ
ตามจริงก็เหมือนเป็นการส่งไม้ต่อแหละค่ะ เพราะว่าก็เพียงเธอจบไปเมื่อวานอะไรเงี้ยก็อาทิตย์หน้าก็จะเป็น EP 1ของรักสุดท้าย My Safe Zone อะไรเงี้ยก็คือเข้าไป introduce ตัวละครแหละว่าเออเดี๋ยวจะพวกเราจะเป็นเรื่องต่อนะ
เมื่อวานคือหลงทางหรือหลงเธอเมื่อวาน
ทำนองนี้ค่ะ
หลงทางหรือหลงเธอทั้งคู่
หลงทั้ง หลงทั้งคู่ <laughs> หลงทั้งคู่
<laughs> หลงทางอยู่แล้วก็หลงเธออยู่ด้วย
อืม
เราจะได้เห็นฉากอะไรแบบ ที่มันจะทำให้คนดูแบบใจเต้นแรงบ้างไหม
โห มีอยู่แล้วค่ะมีเยอะเลยมีทุก EP เลย
มีเยอะมากคือแบบที่แง่ไม่ใช่อะไรนะเหมือนจะบอกว่าทุก EP
ใช่
มีอะไรให้ลุ้นตลอดเวลา
EP เลย มีหลายแบบด้วย
ใช่ มีทุกเลเวลค่ะ
ใช่
มีทุกแบบ อยากให้ติดตาม
ใช่ค่ะ ใช่
โอเคงั้นฝากซีรีส์เลยครับ ดูได้ที่ไหนวันไหนยังไง
อ่ะ
ก็ฝากซีรีส์รักสุดท้าย My Safe Zone ของพวกเราด้วยนะคะ ก็จะเริ่ม on air วันที่ 24 ตุลานี้ค่ะ ศุกร์หน้า
ใช่แล้วค่ะก็ฝากติดตามพวกเราสองคนด้วยนะคะหรือว่าถ้าใครอยากดูย้อนหลังเนาะก็สามารถดูได้ใน Netflix ด้วยค่ะ
ใช่ สามารถติดตามได้ทาง